My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับอานานักตกปลาทุกๆท่านครับผม วันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยครับ O fishing OI ครับ วันนี้เราก็มาออกหมายกันหมายเดิมของคลิปที่แล้วครับ <laughs> แต่ว่า คลิปจะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ จาก ที่ดูผ่านๆมาฮะ ภาพหมายวันนี้ก็ น้ำขึ้นสูงมากครับ มาแล้วครับ ปลาโลตัวแรกครับผม <laughs> เป็นปลากระมังครับผม ไซส์ก็ สวยๆเลยครับ นี่ฮะ ไซส์สวยๆเลยครับผม ก็น้ำมันขึ้นสูงครับผมช่วงนี้ เพราะว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาฝนตกหนักเลยครับ ทีแรกว่าจะไปลงณจุดเดิมครับที่ได้ปลากระมังเยอะๆ แต่ว่า ลงไม่ได้ครับ น้ำท่วมไปแล้ว <laughs> ก็เลยขยับมาข้างๆฮะไม่ไกลกันสักเท่าไหร่ครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับ เรื่องอาการทุ่นครับผม จะไม่ค่อยเห็นอาการทุ่นสักเท่าไหร่ครับเพราะว่า ปลาเข้าค่อนข้างช้าครับ มาแล้วฮะ แต้มหนึ่งครับผม แต่ว่าปลากระมังที่นี่ แรงค่อนข้างดีเลยครับ เพราะว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ผมว่าแรงดีกว่าแม่น้ำอีกครับผม จากที่เคยตกปลากระมังมาครับ ดูไซส์ดูไซส์ครับผม คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันระยะ สามจุดหก ครับ ผมเล่นแบบ ไม้ตายเกาหลีครับ น้ำก็จะไหลนิดๆครับ ดูไซส์ปลากระมังครับ นี่เลยครับฝ่ามือเลย โอ้โห
รถนะนะ
สามตัวโลครับนะ
ดูไซส์ดูไซส์ อือ
ไซส์ใหญ่เลยครับ ก็ ก่อนที่จะมาตกวันนี้ครับ ก็เตรียมตัวกันมานานเหมือนกัน ก็สองสามวันเลยได้เลยนะครับ แต่ว่า พอถึงวันตกจริงๆ <laughs> ฝนดันตกครับ เลยเสียดายไม่ได้ คลิปยาวๆสักเท่าไหร่ ว่าจะไปลงที่เดิมอะครับ ฝนหนักจริงครับช่วงนี้ อ่ามาอีกแต้มแล้วครับ ไซส์ดีจริงๆครับ แรงก็ดีด้วย นะฮะ โอ้โห กำมังไซส์ใหญ่เลยครับผม ดูฮะ โอ้โห วันนี้ก็มากับ น้าเติ้ง น้าโน่ น้าเบนซ์ครับ นั่งอยู่ข้างๆกันนะครับผม ก็ ต้องเปิดหมายเอาครับตรงนี้เพราะว่าผักตบเต็มด้านหน้าเลยครับ มีน้าเติ้งครับช่วยลงไปเปิดให้ <laughs> ตกไปได้มาสักเท่าไหร่ครับ ฝนก็ตก ตกทั้งวันเลยครับ ก็เลย ไม่ได้คลิป สักเท่าไหร่ครับผม สำหรับนาๆท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วก็ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ขอฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ